สวัสดีครับ วันนี้จะมาบันทึกเจ้ามือถือ Samsung A06 นะครับผมจะเป็นมือถือที่คนที่บ้านใช้นะครับ โดยตอนเนี้ยน่าจะพัฒนาต่อเวอร์ชันต่อไปเป็นแบบ A07 ละก็อยู่ในตระกูลที่แบบว่ามือถือราคาประหยัดนะครับ อันนี้จะมาดูว่าไม่ค่อยมีแอปอะไรใช้งานนะครับผมอันนี้หน้าแรกนะผมตั้งค่าเป็นหน้าแรกเลย หน้าแรกก็จะนี่ครับผม มีแค่พวกใช้ทั่วไป อันนี้เป็นผู้สูงวัยใช้ จะมีแค่แบบว่าสำหรับการโทร มี Contact มี Message Samsung Store Setting มีในส่วนของบันทึกเสียง ปฏิทิน แอปทางลัดนะครับผม แอปไทยดีแล้วก็เป็นแอปธนาคารไว้รับเงินผู้สูงอายุ แอปเป๋าตังนะครับผมGmail มี My File ไว้จัดการไฟล์ Gallery YouTube เครื่องคิดเลข แล้วก็ Play Store ครับผม ตัวนี้สังเกตว่าฟีเจอร์อะไรก็จะโดนตัดไปเยอะนะครับผม อย่างเช่นไอเนี้ยหน้าจอมันก็ใหญ่อยู่แล้วเนาะทำให้แบบว่ามันเปิดพวก Easy Mode ไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยได้อัพ One UI 8 ก่อนเครื่องผมอีกนะ ก่อนเครื่องแท็บเล็ตไอ้ Galaxy Tab S10 Lite อะยังไม่ได้ One UI 8อะแต่เครื่องนี้ได้ละนี่ลองดู นี่ครับผมเป็น One UI 8.0 ละสเปคโดยรวมก็เอาไว้ใช้แค่โทรเข้าโทรออกเนาะแล้วก็มันเล่นเกมไม่น่าไหวอยู่ละน้ำหนักค่อนข้างหนักครับ หนักมากเลย อันนี้ผมขนาดใส่เคสเบาๆนะ ใช้เคสสุนดีๆ ตัวรุ่น A07 ก็จะมีลักษณะคล้ายกันนะครับผม ก็คือขอบตัวขอบจอเนี่ยจะหนามากเลย เห็นไหมครับขอบจอนะอันนี้ผมติดฟิล์มกันรอยไปนะ แต่ว่ามันก็หนาอยู่ดีครับระยะขอบข้างล่างนี่คือเยอะมาก มันจะไม่เหมือนกับตัว S25 ที่ผมใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับผม ก็คือ อันนี้ S25 จะขอบจอบางกว่าเยอะเลยประมาณนี้พวกแอปฟีเจอร์อันนี้จะมีน้อยกว่านะครับผม มีแค่ประมาณนี้ ไม่ได้แบบว่ามี AI อะไรมาให้ไปรุ่นเริ่มต้น แล้วตัวนี้ก็คือใส่ได้2ซิมนะครับผม แต่ก็มันก็รับสัญญาณได้ 4G ตัวนี้จะเป็นรุ่น 4G เป็นรุ่น 4G ครับผม โดยรวมก็ประมาณเท่านี้ เอาไว้เน้นใช้งานครับ หรือไม่ก็พวกใช้แอปธนาคารเนาะ เพราะว่าประมาณถ้าตัวรุ่นใหม่กว่านี้ A07 เนี่ยก็ประมาณ 3 ใบเทาก็มีทอนอ๋อมีสแกนนิ้วมือด้วยนะ ตรงนี้สแกนนิ้วมือด้านข้างครับ โอเค ขอบคุณครับ